สวัสดีครับก็มาผมใน Kim sirapop YT วันนี้มาเล่นเกมแก๊สกูกังกึ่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 งไม่ใช่ละ Gas Simulator ไม่ใช่ละ Gas Station Simulator ไม่ใช่ละถูกต้องแล้ว part ที่7นะครับ part ที่7มาแล้วในช่วงนี้นะคราวนี้ครับผมทำการปิดปั๊มนะ ต้องถามว่าทำไมมันร้านมันเงียบแบบฟรีปิดปั๊มครับนะปิดปั๊มหมายถึงว่าทำไมถึงปิดปั๊มเพราะว่า ผมได้ทำการอัปเกรดใหม่นี่ Gas Station นี่เพิ่มของตกแต่งทั้งหลายนะครับเอาวางที่เดิมแล้วเอา ไปที่เดิมเลยโอเคครับนะก็เพิ่มไออะไรก็ไม่รู้แพ็กเกจเยดูโคเทก็มีแอร์ด้วยนะจ๊ะแต่แอร์มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ว่ะ มันติดตรงไหนวะ นะครับโอเคเดี๋ยวจะทำการเปิดปั๊มกันนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราจะได้ลูกค้านะครับนี่คือให้บริการลูกค้ารายแรกในการล้างรถนะ part นี้เราจะล้างรถให้ลูกค้าหน่อยแล้วกันนะครับ เวลานี้น่าจะมีคนมาอยู่มั้ง กดไปแล้วกัน ให้มีก็รอก็ได้ครับไม่มีปัญหานะตอนนี้เงินมีแค่66เหรียญเองครับท่านผู้ชมครับนะ <laughs> เงินผมจะหมดแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอทำความสะอาดนิดนึงว่าเราทาสีครั้งที่แล้วมันก็ เลอะๆนิดนึงนะครับนะก็ตอนนี้ที่ขยะหนึ่งจิ๊บๆนะขยะอะไรตรงที่ต่างๆเก็บทุกอย่าง ตอนนี้เราก็กวาดเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วเราก็เติมของไปที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีแค่ว่าตอนนี้รอลูกค้ามาอย่างเดียวนะครับ มาคันมายังมายังมายัง เงียบกิ๊บเลยว่ะ ไปครับเดี๋ยวเราตัดตอนที่มีลูกค้าแล้วกันนะ จักรูเยลูมมีแล้วครับคันหนึ่งนะตอนนี้ มาแล้วครับลูกค้าคันหนึ่งจอดเลยครับจอดเลยครับ อ๋อติดจอดเลยครับจอดเลยครับ จะจอดดีๆใช้ไปกวาดฮะ เอ้า ทำอะไรวะอันนี้เราก็ต้องทำการ เรา open ยังวะ close close open เอ้ากี้มันบั๊กเหรอ มีลูกค้ามาเติมน้ำมัน1คนแล้วตอนนี้ครับแล้วก็มีรถมาซ่อมใช่ไหมเนี่ย อีเป็นแค่ลูกค้าเริ่มมาแล้ว มาถึงปุ๊บก็มาซ่อมรถปั๊บ บ้าหรือเปล่าพี่ฮะ โอ้โห มาถึงปุ๊บก็มาซ่อมรถปั๊บ มาดูเลยสิเสียอะไรบ้างเนี่ย3ล้อ ขอทีเลยครับ ไปเดี๋ยวเราตัดตอนที่เรา ซ่อมรถให้เสร็จแล้วกันแป๊ก ดีเรียบร้อยแล้วครับเจ้าบดี ไปเราก็ทำการ สั่งล้อหน่อยกันโอ้โหล้อขึ้นราคาแล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยตังค์ก็ผมก็ไม่มีแล้วนะถามจริง ลดราคาซื้อกระจกแทน เกลี้ยงหมดแล้วแต่ตอนเนี้ยเหลือ18เหรียญ เฮ้ยลูกค้าล้างรถมาแล้วว่า1คน เอ้ยชิบหายละ ลูกค้าตอนนี้ก็มีด้วยเนี่ย นี่มีคนสั่งหมวกมาสวยน้อง สวยสวยพี่สวยสวยพี่ มาเลยครับมาเลยครับยาวๆเลยครับไปเดี๋ยวตัดตอนลูกค้าเก็บเงินทั้งหมดเลยกันนะครับ เรียบร้อยเติมน้ำมันให้ลูกค้าแป๊บหนึ่ง ครับเราจะล้างรถให้ลูกค้าหน่อยในการตอนนี้นะครับ1ท่านนี่บริการล้างรถโอ้ยตกใจเบิร์ดนะครับล้างรถล้างไง หยิบปืนฉีดน้ำเข้าใกล้รถ กดชิปเพื่อดูสิ่งสกปรก กดอะไรอะหมุนอะไรนะเฮ้ยเปลี่ยนหัวได้ด้วยยีดลู ใช้เมาส์อัพเพื่อเปลี่ยนแคป ไว้กันเอาไว้ก่อน <laughs> รถของส่งของครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับล้างรถให้ลูกค้าเหมือนเดิมแล้วตอนนี้โอ้โหแล้วขึ้นอะไรเต็มเลยนะครับวัด ให้หมุนแคป นี่คืออะไร โอ้โห สะอาดเลยอะ เอาจริงๆนะ โอ้โห ปืนโคตรสวย ไอ้เช็ดแค่เอาเรื่องปืน ล็อกความสำเร็จอ้าว เรียกกูล้างรถเสร็จแล้วเหรอ ล้างรถเสร็จแล้วล่ะ โอ้โหเร็วชิบเป่งขยะเต็ม โอ้โหต้องได้จ้างพนักงานมาแล้ววะ ประเด็นตอนนี้ลูกค้าเริ่มเช้าแล้ว แคชเชียร์มา ขยะไหนเต็มวะ อ้าวขยะจมอีกแล้ว ลูกค้าเติมน้ำมัน เฮ้ยไอเด็กมาไอเด็กมา ไอเด็กบ้า ไอ้ยี่เด็กบ้าโอ้ my god กูไม่มีของปลา กูไม่มีของปลาโอ้ไปนะ ช่างแม่งมาแล้วกัน ยา3เส้น พอดีแล้วครับกระจกผมก็3อันนี้ก็อี2โอ้ยแต่ละอย่างไปตัดตอนที่เราซ่อมรถเสร็จครับเรียบร้อย เสร็จภารกิจ นะครับไปรับโทรศัพท์เสีย ไหนไปรับโทรศัพท์ดิ ลูกค้าล้างรถมาแล้ววะเฮ้ในที่สุดมันก็จบลงฉันที่ไหนใช่ฉันมีความรู้เกินหนึ่งใช่เหรอเราต้องมีนกน้อยว่ามีใครทำอาหาร66สินค้าที่มีคำว่าพลิกล็อกใช่ไหมล่ะเพียงแค่งัดกระโปรงเมื่อรถไปกี่กันแน่นอนคุณจำเป็นต้องเกี่ยวข้องฉันมีการละเอียดไม่ต้องไม่รู้ไม่สุขละ อะไรวะ อ๋อแงะรถภายใน9นาทีเข้าใจเข้าใจความท้าทายมาอีกละ โอ้โหรถที่ใช้น้ำมัน100บริการ ลูกค้า2งัดรถ9คันนะครับเฮ้ยเราใช้กุญแจนี้งัดตอนที่แบบล้างรถได้หรือเปล่า <laughs> เวอร์เวอร์ ขอดูดิเราเปลี่ยนหัวฉีดได้นะ นี่สะอาด ล้างรถสะอาดไหมครับคุณลูกค้า ลูกค้าที่ลงรถอีกแล้วผมยังไม่ได้สั่งของเลยครับยางเยิงอะยางผมหมดแล้ว ใจเย็นนะคุณลูกค้าครับ แล้วก็เราสั่งยางฮะ6เส้นแล้วกัน7เส้น กระจก จัดไปอะผมเอาเท่าไหร่เอาให้หมดอะเอาแค่เนี้ย900ไป บอกแค่เนี้ยรวยจัดเฮ้ยไอเรียปาร์ตี้มาอีกแล้วจังหวะนี้เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหได้ดูความสกปรก ร้านผมไอ้เหี้ยผมต้องจ้างเขาว่ะไม่มีแล้วไม่มีแล้วขยะไม่มีแล้วเอ้ยอย่าเล่นลุงเล่นลิ้นผม ไม่มีขยะแล้วเว้ย ทำภายใน7นาที ไอ้ขยะไหนเต็มวะ นี่แม่งเลยแล้วก็งัดรถดีกว่าท่านผู้ชมครับ เราลองทำภารกิจดิ ยากด้วย ยากอีกแล้วเลย นี่1คันไป เย้รถตำรวจง่ายวะ บอกแล้วมันชิลไอ้น้องงัดรถบอกแค่เนี้ย ชิลจัด ลูกค้าล้างรถอีกละ รอของมาส่งก่อนนะครับลูกค้าโอ้โหร้านเยอะแบบนี้วะ เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปที่ทางเข้าโกดังให้ของมาแล้วไปเราล้างรถให้ลูกค้าก่อนแล้วกันตอนนี้ เราแรงดันไม่พอ โอ้โห รถเปื้อนมากค่ะ ไปลุยมาไหนบ้างครับเนี่ยฮัลโหลฮะ เฮ้ยลุยโคตรเยอะ นี่เรียบร้อยใครมันตีดพอได้ละโอ้ย รู้แล้วน่ะ ของรู้แล้วพี่ มาส่งยางให้ผม ไปครับ อะไรวะ เฮ้ย ไม่นะลูกค้าลงรถผมไปแล้วเอ้ย พนักงานโดยด่วนผมต้องการซื้อรถพ่วงมา1คัน เฮ้ย จ้างพนักงานโดยด่วนเลยตอนนี้จ้างพนักงาน เอาผู้หญิงนี่ไหม ผู้หญิงนี่ทำอะไรได้บ้างน้ำมัน2โอ้ แต่ผู้ชายคนนี้ทำได้ทุกอย่างนะริคาโดเนี่ย นี่นาเฮ้ยผมว่าเอาผู้หญิงมาบ้างปะว่าเรามีผู้ชายหนึ่งจ้างผู้หญิงหน่อยกัน โอเคแล้วปุ๊บ เราก็เริ่มคุยกับเขา เราให้เขาทำอะไรดี เติมน้ำมันดีกว่าให้เขาเติมน้ำมันโอเคเราจ้าง มาแล้วครับตอนนี้วิ่งมาแล้วครับปุ๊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 บมาแล้วสวัสดี อยู่แล้วครับเราจะได้มีลูกค้าเข้าไปเยอะๆนะครับผม ลูกค้าเติมน้ำมัน อันนี้เราต้องจ้างให้หมดอันนี้เราก็จ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงไป จ่ายค่าจ้างแล้วก็ให้ทำงานแคชเชียร์เดิมเอาจนมันหมดเวลาครับ แต่ว่าทำความสะอาดเนี่ยเราทำเองดีกว่านะเพราะว่ามันเป็นเรื่องสิ่งง่ายๆละนะถ้าเราร้านคนเยอะเกินไปหรือว่าอย่างไรก็ตามเราอาจจะ ขยายร้านอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยากขยายก็คือเครื่องดื่มก็คือซื้อของเครื่องดื่มเนี่ยยาวนี่เลยเครื่องดื่มสุรานะครับ ว่าเรามีชั้นแค่เนี้ย จริงๆครับลูกค้ามาล้างรถแล้วล้างรถนี่เราล้างเองนะว่าเรามีคันเดียวไม่มีอะไรมาต่อได้ ปื้อปื้ออัดแหลกนิดนึงนะมันผมก็แหลกเหมือนกันผมเล่นเนี่ยขี่รถเนี่ยโอ้โหเฮีย คอมนี่ตกเป็นมัน50 fps นะครับนะ ใช้แรงดันของแท้ มาตอนนี้รถที่ใช้น้ำมันตอนนี้โอ้โหเราไม่บริการลูกค้าอันนี้ผมน่าทำนอกรอบนะครับไอ้ตรงที่ความท้าทายเนี่ยนะ แต่ถ้าเป็นรถอันนี้ผมอาจจะทำเป็นเล่นๆแล้วกันนะ แต่ความท้าทายเนี่ยผมอาจทำนอกรอบนะครับเพราะว่ามันเยอะมาก บริการลูกค้า250อ่ะ <laughs> เยอะจริงๆนะครับ ไปครับไปลูกค้าลงรถกันเอาไปแล้วเราไม่ได้ครับ อย่ารอ เติมยางมาพร้อมอ่ะครั้งเนี้ย ไม่มีเบื่อบอกแค่เนี้ย มาเลยครับผมพร้อมทุกประสบการณ์บอกแค่เนี้ย ไหนขอดูเด็ดซิ มีอะไรบ้าง โอ้เปลี่ยนนิดเดียวเองนี่ป่ะอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับนะช่อง Kim sirapop YT นะผมจะมาเล่นหลายๆ part เลยแล้วกันนะครับ เปลี่ยนอะไรอ่ะกระจก กระจกไอ้นิดเดียวเองนะ ขยะผมเต็มว่ะประเด็นสแตงไป เราไปเอาขยะดีกว่าลูกค้าเราจะให้คะแนนเรตติ้งน้อยนะครับ ตอนนี้ผมต้องการซื้อ ชั้นวาง แอลกอฮอล์ ได้มาละ ไปครับ เราจะเอามาวางณส่วนนี้แล้วกัน วางตรงไหนดีวะ เอาวางตรงนี้ดีไหม รู้ว่ามันวางข้างนอกไม่ได้รู้ละ แต่กำลังเลงอยู่นะเอ้ย เบี้ยวไหมล่ะ นี่แอลกอฮอล์ตอนนี้ผมต้องเอาของมาเติมอะไรบ้างเนี่ย ขนม นี่กันนะขอดูการจัดส่งขนม โอ้โห เฮ้ยขนมมีราคาขึ้นน้อย แล้วก็บุหรี่เติมไปให้หมด แล้วก็ แอลกอฮอล์โอ้แอลกอฮอล์เขียวมาเลย แจ่มเลยนะ เต็มไหมนะ ยังไม่เต็มยังไม่เต็มเงินไม่พอสำหรับการจัดส่ง อะไรหวา ลดนิดนึงก็ได้ เกลี้ยงแค่นี้ คงคาแคร์เรายังมีอยู่ครับนะเนี่ยเราก็เติมเข้าไปอีกเลยเอาไม่มีเหรอ เฮ้ยไม่มีแล้วเหรอ ลูกค้าที่ลงรถอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับผมขอล้างรถให้คุณลูกค้าคนนี้แป๊บนึงนะครับเฮ้ย กูยังไม่ได้ปิด เอาไอ้ที่กูไปเผลอปิดไอ้ <laughs> ผมไปเผลอปิดแล้วหนึ่งไอ้ ชีวิต ครับซ่อมแล้วนะโอ้โห เจนี่ไปเดี๋ยวข้ามตอนที่ซ่อมเสร็จแล้วกันครับโอเคเรียบร้อย ภารกิจเรียบร้อยเติมยางเข้าไปอีก ของแพงยังว่าตอนนี้ เงินดิฉันก็จะหมดแล้วแค่ ไปเดี๋ยวต้องเอาเงินจ่ายลูกจ้างอีก หมดค่ะหมดแน่ทั้งหมดแน่เครื่องเก็บเงินสดผมจะมันจะ status หมดแล้วว่ะ ยี่จ่ายเงินให้เขาก็แล้วกันไป จ่ายค่าจ้าง60 บาทเงินไม่พอไอ้ ไปพักกัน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  แม่งเอ้ยชิบเป่ง ไม่มีเงินจ่าย ค่าจ้างลูกค้าเฮ้ยมีละมีละมีละ เอามาเติมของหมด ดูดิ ผมว่าต้องได้อัปเกรด ลงรถลงเก็บของอะไรวะตอนนี้มันต้องการ400เอง ได้เดี๋ยวเราจะอัปเกรดกันครับมาเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเก็บเงินอัปเกรดกันไปครับลูกค้าที่ล้างรถอีกแล้วมึงหลายจังวะเฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย เดี๋ยวเขาดูเลยซิไอ้ล้างรถมันได้แค่150เองหรือวะ น้อยนะ น้อยจริงโอ้โหแล้วดู คือสภาพไม่ไหวจริงโอเคครับขนมเต็มครับมา เครื่องดื่ม เต็ม เต็ม พร้อมทุกประสบการณ์ ชีวิต <laughs> เราคิดตัง แคชเชียร์หน่อยกันนี่ หมวกเราไม่ได้เติมหมวกเลยว่ะจริงๆว่ะ จริงๆเราไม่เติมหมวกเลยว่ะ เราจ่ายค่าจ้างคนนี้ก่อนกันจ่ายค่าจ้างโอเคแล้วก็ แคชเชียร์ ทำงานแคชเชียร์ก่อนโอเคป่ะ แคชเชียร์ตอนนี้มีคนพักไปละ ครับเปิดคอมนิดนึงแล้วก็เริ่มคุยจ่ายค่าจ้างชึบ เรียบร้อย เดี๋ยวเราให้เขาพักเต็ม stay ฐานะเต็มกัน มันไม่มีขนมครับใจเย็นเถอะ นะ มาครับ มีของมาส่งแล้วตอนนี้ มาเลยครับผม โอเคเรียบร้อย จะรีบไปอย่างโอ้แล้วขึ้นสถานะอะไรเต็มเนี่ยด้านซ้ายเนี่ย โอ้โห เต็มเลยอะ ไปล้างรถให้ลูกค้า นี่เรียบร้อย ไปทำการ ซ่อมรถให้ลูกค้าดีกว่า ลูกค้ามีอะไรบ้างเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราทำการ ซ่อมรถให้เสร็จนะจ๊ะเรียบร้อยไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าหน่อย เติมน้ำมันให้ลูกค้าพี่น้ำมันก็จะหมดละ nice อัปเกรดลงรถครับขออภัยครับอัปเกรดห้องเก็บของ จ้า มันอัพได้ถึงเวลที่เท่าไหร่วะ ถ้าจำไม่ผิดมันตันอยู่ที่เวล5หรือเวล6สักอย่างนี่แหละ เวล5เวล6อันนี้ก็ต้องอะไรเนี่ย ล้างรถ อันนี้อะไรเติมน้ำมัน โหไออัปเกรดปั๊ม 1,500 นะเวล4ผมว่าปั๊มเวล4ไปเนี่ยเวิร์กช็อป 450ว่ะ เจ็ดแค่มีอะไรเพิ่มมาใหม่วะ เนี่ย oil น้ำมันโอเค โอเคครับเราอัพแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราอาจ ยังไม่ไปแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวเรา ผมต้องการ เราต้องการน้ำมันแต่ตอนนี้ไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำมัน ฝุ่นเกอะเลยยังล้างไม่เสร็จเลยครับ โอเค น้ำมันฐานะก็ใกล้จะหมดละทำยังไงดี ว่าน้ำมัน ราคาอยู่เท่าไหร่เฮ้ย ไอ้เหี้ย190 บาทพอดีเลย รอเกี้ยอะไรเติมน้ำมันมาลูกค้าที่ลงรถครับ ไป let's go baby เราอัพอันนี้มาวะ ที่จัดส่งน้ำมัน เอ้ย น้ำหล่อเย็น โอ้โห อันนี้ต้องเวล5ฮัมเบอร์จังโคเนี่ยเราดูคุณสมบัติการจัดส่งด้วยถ้าเวล5มีตุ๊กตาหมี นี่ไง ปั๊มเรามันจะอัปเกรดด้วยเวลคือของครับ ขอดูหน่อยสิ มีอะไร ยาง2เส้น ไป เดี๋ยวเราข้ามไปครับ เรียบร้อยค่ะ โอเคครับ เหมือนได้มีคนพักผ่อนไปแล้ว1ครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำการ ขยะเต็มครับณตอนนี้ครับ ขยะตรงไหนเต็มวะ จมอีกแล้ว เอา มาเติมน้ำมันครับ เติมน้ำมันครับ มาแล้วครับ โอ้ย มันหลายสิ่งหลายอย่างวะ ลูกค้าไม่ต้องคืนเยอะจังอะครับ ช่วงนี้ โอเคครับ บริการลูกค้า จ่ายตังค์ โอเค เดี๋ยวเราข้ามคลิปสปีดคลิปไปตรงที่คิดเงินเสร็จครับ โอเคครับ คิดตามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ ไป มีลูกค้ามาล้างรถแล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้ ชิป อะไรว่าหัวแรงสูงแบบไร้บลูทูธไร้สายอะไม่มี สางทรงสายอะไรทั้งสิ้นอะโคตรเท่เรียบร้อยครับ ลูกค้าที่ลงรถอีกแล้วจังหวะนี้ นี่ว่าแล้วมันต้องมีคนมาเปลี่ยนน้ำมันไอ้ที่ยังไม่ได้ซื้อเลย มาครับ เราจะไปสั่งของดีกว่านะ แต่เรา โอ้ น้ำมันขวดแค่ 8.99 ผมว่าซื้อมา10อัน 10 อันคุ้มว่ะ แล้วก็ ซื้อยาง2เส้น หัวเทียนไม่มีคนเปลี่ยนนะ สองอันแล้วกัน แล้วก็ซื้อหัวเทียนมา1อัน ไปสั่งไปครับ ลูกค้านี่เราเปลี่ยนที่เราพอมีของแล้วกันนะครับนะ เราเปิดตัวนี้แล้วกัน เปิดไว้ก่อนนะครับ เรายังซ่อมไม่เสร็จ แต่น้ำมันให้ลูกค้าหนึ่ง เรียบร้อย ชู ปัง เรียบร้อย โห เป็นคนคิดตังค์เต็ม ไปครับ 7 โมงแล้วเนี่ยน้องเอ้ย เรียกพนักงานมา แคชเชียร์ครับ น้องแคชเชียร์ จ่ายค่าจ้างนี่เราจ่ายยังไป เรียกแคชเชียร์มาครับ ลูกค้าเต็มครับตอนนี้ ดีครับ มีลูกค้ารอครับ ไปรีบใส่แล้วตอนเนี้ย รีบไปแล้วครับ รีบไปหาลูกค้าแล้วจังหวะนี้วืดๆไปครับ จัดส่งยางครับ 3เส้น 3เส้น 180อยู่เปล่ายางไม่ได้อีก โอเครอรถเข้ามาในโกดังแล้วกันนี่ เราก็ทำการฉีดล้างรถให้ลูกค้าเพื่อความสะอาดเนี่ยรถเล็กๆเนี่ยผมว่าล้างง่ายสุดละ นะ คนไหนล้างรถใหญ่ๆผมไม่รับ <laughs> ผมไม่รับเลยจริงๆ คันเล็กๆอ่ะผมรับหมด นะครับ เนาะเดี๋ยว part นี้นะผู้ชมนะอาจจะเล่นแบบไม่ความท้าทายจะไม่หมดนะครับผมจะไปเล่นนอกรอบนะครับผมแล้วก็ทำการ ก็เดี๋ยว part หน้าแบบความท้าทายน่าจะเสร็จสิ้นไปเลยนะครับนะไม่มีว่าให้ดูว่า เสร็จสิ้นแล้วเหรอพี่อยู่ที่ไม่มีนะก็คือผมจะ เล่นให้เสร็จสิ้นภารกิจเลยนะความท้าทายนะครับแล้วเราก็จะมาเล่น part หน้าต่อนะครับผมนะ ก็ part นี้แล้วก็เราเล่นไปนิดนิดนึงแล้วกันนะเนี่ยล้างรถไปเนี่ยสนุกดีเนี่ย ชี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 เฮ้ย part นี้ขอไว้แค่นี้กันท่านผู้ชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kim sirapop YT กันด้วยนะครับในเกม แกกูกูกูเกกูเกกูเกเกงเกงเกงไม่ใช่ละแกกูกังกังไม่ใช่ละ Gas Station Simulator ไม่ใช่ละถูกต้องแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ผมไม่สบายท่านผู้ชมนะคลิปอาจลงทุกวันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเป็น โรคร้ายแรงชนิดหนึ่งนะครับน้องนะน้องๆนะใครที่แบบคิดถึงผมหรืออะไรก็ตามที่พี่ครับเหมือนอาทิตย์แล้วที่พี่ลงคลิปทุกวันนะครับ 4-5 วันเลยอ่ะ พี่ไม่ลงแบบนั้นแล้วเหรอ ก็ จะขยันลงนะท่านผู้ชมครับนะ ผมเอาพอไหวว่านะครับนะก็ช่วงนี้อาจตัดคลิปอะเนาะมันต้องใช้ กำลังในการตัดคลิปนะครับนะก็คือต้อง ทำนอนดึกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนที่ผมตัดคลิปมาตี 3ตี 4เนี่ยนะอ่ะไว้แค่นี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอไปก่อนครับสวัสดีครับ